ต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะคะ ที่หลายคน เฝ้า จดจ่อดูว่าความรักเป็นยังไงนะคะ จะบอกว่าความรักช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ กระทบกระทั่งในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงคู่ของเรานะ อาจจะแปลความหมายว่าครอบครัวก็ได้นะคะ ครอบครัวของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยกับด้านความรักของเรานะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ไม่ลงรอยกัน เห็นไม่ลงรอยกันนะคะ ก็เลยทำให้ช่วงนี้ เราอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ ความรักไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ อาจจะเกิดจากทั้งตัวเราเองก็ได้ หรือว่าอาจจะเกิดจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ รวมถึงครอบครัวก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะเกิดจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเกิดจากคนใกล้ชิด นะคะ ก๊วนเพื่อนก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าอะไรอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ ส่งผลหมดช่วงนี้นะคะ ระวังการมีปากมีเสียง การ เอ่อ เหมือนกับพูดอะไรนิดนึงก็ไม่ได้ พูดอะไรนิดนึงก็เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมานะคะ หรือหมายถึงพฤติกรรมของคู่เราในช่วงนี้อาจจะทำให้เราไม่พอใจนะคะ เขาอาจจะไปสังสรรค์กับเพื่อนเขามากไปหน่อยนะคะ ให้ความสำคัญกับคนข้างนอกมากกว่า คนในครอบครัวนะคะ สำหรับคนที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเขาติดเพื่อนมากเกินไปนะคะ หรือว่าไปติด เอ่อ การสั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปให้ความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นมากกว่าความสัมพันธ์ของคู่นะคะ ช่วงนี้ก็เลยอาจจะมีหมางเมินใส่กันนะคะ มันไพ่มันขึ้นมาเหมือนกับแบบว่า คนฝ่ายนึงเนี่ยจะ อาจจะไม่ชอบ พฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือว่าสิ่งที่เขาชอบเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจเรานะคะ ช่วงนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ให้เฉยๆไว้นะคะ การไปพูดจาทะเลาะเบาะแว้งมันมีแต่เรื่องให้เหมือนยิ่งผิดใจกันขึ้นไปอะค่ะ แต่เท่าที่ดูแล้วก็ไม่ได้ร้ายแรงนะคะ นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ จะแนะนำว่าให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เอ่อ เรื่องของการเดินทางนะคะ การไปมานะคะ การเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุนะคะ หกล้มกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพ เอ่อ ดิฉันให้ระมัดระวังไปในเรื่องของการสูญเสียนะคะ สูญเสีย คนใกล้ชิด หรือสูญเสียคนที่เรารู้สึก เอ่อ รู้สึกรักละ รู้สึก เอ่อ เรียกว่าอะไร รู้สึกดีๆด้วยอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวไม่ค่อยดีนักจากคนใกล้ชิดนะคะ ส่วนใบสุดท้าย ไพ่ใบนี้เนี่ยถามว่าเป็นไพ่ที่ดีไหม ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของคนชอบเที่ยวนะ ก็เลยอยากจะบอกว่าชาวกุมช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนนะคะ ไปท่องเที่ยว แต่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาตินะ มันจะออกไปในแนวสังสรรค์เฮฮามากกว่าช่วงนี้ก็เลยอาจจะมี ปาร์ตี้บ่อยนะคะ อาจจะมีการนัดสังนัดสังสรรค์กันนะคะ คือเหมือนกับว่านัดเจอกันรวมก๊วนกันนะคะ หรือว่าเพื่อนเก่าได้กลับมาเจอกัน ได้มาสังสรรค์มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไพ่มันขึ้นมาเหมือนกับแบบ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่การแบบไปท่องเที่ยวนะคะ เป็นการ สังสรรค์ดื่มกินมากกว่านะคะ ช่วงนี้ก็เลยอาจจะมีหลายงานนะคะ หรือว่าอาจจะได้พบปะเจอเพื่อนที่จากกันไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วได้กลับมาเจอกัน หรือหมายถึงการเลี้ยงฉลองก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ โดยทั่วไปของกุมนะคะ จะขอสรุปง่ายๆอย่างนี้ว่า กุมเนี่ย ถ้าช่วงนี้รู้สึกอึดอัดลำบากใจ หรือว่ารู้สึกว่าบางครั้งเรา ทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นติดขัดนะเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าใจเย็นๆนะคะ ยังไงก็มีทางออก มันเป็นแค่ช่วงต้นเท่านั้นนะคะ อาจจะมีผู้ยื่นมือให้การช่วยเหลือนะคะ สมมุติว่าบางคนอาจจะมีปัญหากับเจ้านงเจ้านายอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีคนที่มีระดับบิ๊กกว่าเนี่ยเห็นใจเราช่วยเหลือเราให้เรารอดพ้นจาก เอ่อ สิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่นะคะ เพราะว่าการงานเนี่ยหมายถึงการได้รับโอกาสใหม่ๆนะ การได้เดินทางไปดูงานก็ได้นะคะ หรือว่าการติดต่อเจรจาทุกอย่างก็ค่อนข้างราบรื่น การเงินหมายถึงว่าอาจจะมีโอกาสพบช่องทางทำเงินนะคะ หรือว่า ช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ นะคะ แต่มันจะช่วงเริ่มต้นอ่ะ มันอาจจะยังไม่เห็นเม็ดเงินมากมายนัก แต่ถามว่า คุณเมื่อทำไปจนเกิดความชำนาญ หรือว่ามีประสบการณ์มากขึ้นเนี่ย เป็นอาชีพที่สามารถทำเงินได้นะคะ แต่เรื่องความรักช่วงนี้ก็อาจจะอย่างที่บอกค่ะ พฤติกรรมบางอย่างของคู่เราอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบใจนัก หรือบางทีอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับคนในครอบครัวนะคะ คนใกล้ชิด ช่วงนี้ก็อะไรที่ไม่ถูกใจก็พยายามวางเฉย แล้วก็อย่าไปสนใจนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมาว่า ไม่ใช่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่เหตุการณ์อะไรที่รุนแรงอะ เพียงแต่แค่รู้สึกหงุดหงิดนะคะ ก็ผ่านไปช่วงหนึ่งก็จะหายไปเอง ส่วนทางด้าน เอ่อ สุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องการเดินทาง เรื่องหกล้มนะคะ ตกบันไดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่อง